จ่าฝูง พาเมียๆลูกๆมากินหญ้า อ้วนออกข้างกันหมดเลย หมด ดูตรงนู้นก็มีละ ไข่ยานยันเข่าอ่ะ ดูสิไข่ยานยันเข่า ฝากสมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ มือใหม่หัดขับจ้า สีแดงแดงทั้งนั้นเลย สนใจก็ทักได้นะจ๊ะ ไม่ขายจ้า มาชมมาดูกันได้ ช่วยกันแลกเปลี่ยนปัญหา หญ้าไม่มีก็ซื้อฟางมาให้กิน ปลูกหญ้าให้วัว วันนี้เลี้ยงทั้งวันเลย อยู่คนเดียว หลบก่อน เข้าฟาง กี่โมงแล้วเนี่ย 3 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มหาอะไรล่ะ 3 โมงเย็น นู่นๆตัวดื้อ ตัวดื้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุยบุย